สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Martial Warrior Act Art Class ปั้นดาว รายการที่ตีแผ่ทุกแง่มุม และครอบคลุมทุกศาสตร์การแสดง ผ่านการเรียนการสอนของเหล่าผู้เข้าแข่งขัน Martial Warrior ชิงฝัน Action Star นะครับ วันนี้ผมก็อยู่กับคุณครู Acting Coach คนเก่งของเราเหมือนเดิม ขอต้อนรับครูเต๋าสโรชาวาทิตพันธ์ครับครูเต๋าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมผมก็ทราบมาว่าสัปดาห์นี้นะครับ รู้สึกว่าจะเป็นสัปดาห์ที่เข้มข้นมากทีเดียวเลยใช่ไหมครับคุณครู
อื้อฮือใช่แล้วค่ะ สัปดาห์นี้เรียกได้ว่าเข้มข้นที่สุดในแง่ของความรู้สึกเนาะ
ครับ
ไม่เคยมีน้องๆบอกว่าคลาสนี้เหนื่อยหรือว่าเครียดหรือว่าพอแล้วผมไม่เอาแล้วเลย
อืม
แต่คลาสเนี้ยมีคนพูดตอนจบคลาสยังแบบเฮ้ยสงสารน้องจังเลยอะไรเงี้ย
ครับโอ้โฮ ครับ
แต่ก็ก็ต้องฝึกอะค่ะ เพราะว่ามันมันเข้าผ่านเข้ามาจนถึงกลางคลาสแล้วจนเกือบจะค่อนไปทาง
ครับ
final แล้วอะไรเงี้ยค่ะก็เลยต้องเพิ่มความเข้มข้นเพิ่มความรู้กันเยอะมากพอสมควรค่ะ
Final ครับผม อืม ครับผม แล้ว เอ่อ กิจกรรมที่ครูเต๋ามีมาสอนของน้องๆ เริ่มต้นจากกิจกรรมแรกเลยครับ
เอ่อกิจกรรมวันนี้ก็เยอะอีกเหมือนกันนะคะ จะเน้นในเรื่องของอย่างสัปดาห์นี้เนี่ยคอนเซปต์ของเราก็จะอยากให้น้องๆเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องพลังของการแสดง แล้วก็ความหมายใต้คำพูด
อืมครับ ครับผม
ซึ่งสำคัญไม่แพ้เรื่องอื่นเหมือนกัน พอรู้จักพื้นฐานเอ่อจินตนาการความเชื่อสมาธิแล้วเนี่ย
ครับ
พอมาถึงเราต้องไปแสดงจริงๆแล้วว่าพลังในการแสดงเนี่ยมันสำคัญมาก มันจะ
อืม
พอคนดูเชื่อแล้วมันจะสะกดคนดูให้อยู่กับเราไปจนจบได้มากแค่ไหน
ครับ
แล้วก็ความหมายใต้คำพูดเนี่ยก็จะต้องเตือนน้องๆหลายๆที เพราะว่าบางทีเราท่องมาเราจำมาแล้วเราก็จะจำจำจำเอาโดยที่ไม่มีความหมาย
ครับ
พอเราพูดไปแบบไม่มีความหมายเนาะคนดูก็จะรู้สึกว่าเอ้ยเขาพูดอะไรอะไม่เห็นรู้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ สื่อไม่ได้ ครับผม
แต่ว่าวันนี้เนี่ยเนื่องจากมีเรื่องพิเศษค่ะ พอเข้าคลาสมาเนี่ยก็เซอร์ไพรส์เหมือนกัน เพราะว่าเป็น
ครับ
week ที่ทุกคนเนี่ยที่ออกไปแล้วมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็น
อ๋อ
week ที่ทุกคนมารวมตัวกันครบ สิบสองคน
ครับ ก็เฮฮากันเลยทีเดียวนะครับครู
ใช่เฮฮาเหมือนเดิม เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเริ่มใจเสียไงเพื่อนหายหายหายไปทีละคนก็เริ่มหงอยเหงาอะไรอย่างเงี้ยทีมงานก็เลยบอกว่าเอามารวมกัน
ครับ
สิบสอง คนก็เลยมีการแบบรับน้องนิดนึงไหนๆก็มาเจอกันทั้ง
ครับผม
สิบสอง คนก็เลยแบบเฮฮากันกันหน่อยก็เริ่มจากการวอร์มวอร์มร่างกายก่อนพี่เต๋อเป็นราชินี
ครับ อืม
<laughs> วันนั้น
อ้าวจริงเหรอครับ
ก็จะเรียกว่าราชินีสั่งว่า
ชื่อชื่อเกมใช่ไหมครับ
ก็ ใช่ค่ะแบ่งทีมกันเป็นสองทีมนะคะทีมละหกคน
ครับ
ให้ต่อตัวให้สูงที่สุด ทุกคนก็จะทำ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 มีเวลาอ่าสิบวินาที สามสิบ วินาทีทำทำทำหมดเวลาแล้วก็อ่าใครสูงที่สุดคนนั้นชนะ
ครับ คือครูเต๋าจะสั่งอะไรก็ได้วันนั้น <laughs>
ใช่ ก็สนุกมากเลยสั่งอะไรได้อย่างใจมาก ก็จะได้วอร์มตื่นด้วย ร่างกายจะได้ตื่น แล้วก็เนาะพอพอมารวมกัน สิบสอง คนเหมือนเดิม มันก็จะมีความคึกคักสนุกสนานเฮฮา
ครับ เฮฮาครับ
และอีกอย่างหนึ่งคือไหวพริบด้วย ปลุกด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขอ ผมห้าเส้น
ได้แล้วอ่ะ
ไหนไหน
นี่
ขอเป็นเส้น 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 ขอเป็นเส้นเลย นับเลยนับเส้น โอเค ขอเสื้อสามตัว
เสื้อสามตัว
ต่อไปนะ
ให้แต่ละทีม ต่อของในตัวเองให้ได้ยาวที่สุด
เออ
อ่ะจุดเริ่มต้นจากขอบนี้นะ
คราวนี้ล่ะ ของตัวเอง
ในตัวตีโค้งมาตีโค้งมา
แล้วก็วนวงมา วนมา
สิบ
ของตัวเอง
เกา
ของที่อยู่ใน้ตัว ของที่อยู่ในตัว
แปด
เร็วเร็วทีมนี้เร็วเร็ว
เจ็ด เร็วหก
จะหมดเวลาแล้ว
ห้า สี่ สาม สองเร็วเร็วเร็ว หนึ่ง
หมด
หมดเวลา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ตัว
สองสี่ห้าอ่า
อ้าว เห็นกัน
เราก็เห็นเห็นอยู่แล้วนะว่าใครยาวกว่าใครนะ
เออ
เออ
อย่าเพิ่งลุกอย่าเพิ่งลุก
คนชนะคือฝั่ง ขวา
หยุดหยุดหยุด
อยากเห็น ต่อตัวเป็นพระราชวังที่สวยที่สุด พระราชวัง
มีเวลาไหม
ให้
สิบวิ
สิบวิ
จังเลย
อยากเข้าไปจองสักเฟสหนึ่ง
หมดเวลายังคะ
อืมอยากเข้าไปจองสักเฟสหนึ่งอืม
ป้าทอง
คือพระราชวังนะไม่ใช่แฟลตปลาทองนะ
ทันมา
เออ
อ่า อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวังนี้จะพังแล้วเนี่ย
อ่า
วังนี้จะล้มแล้ว
เออ วังนี้แผ่นดินไหวมาจะรอดไหมเนี่ย
แผ่นดินไหวนะแผ่นดินไหวนะ
กิจกรรมแรกที่เริ่มในวันนี้ก็คือกิจกรรมราชินีบอกว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งที่ใช้ในการสร้าง พลังกลุ่ม ให้เขาได้รื้อฟื้นความรู้สึกว่าเฮ้ยเขายังเป็นกลุ่มเดียวกันนะ เป็นทีมเดียวกันนะ ยังต้องแบบ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยยกกิจกรรมนี้เข้ามาเป็นการ warm up exercise
ครับผมและหลังจากที่ทุกคนได้เจอกันแล้วก็เรียกได้ว่าวอร์มกันไปแล้วนะครับหลังจากนั้นคุณครูมีกิจกรรมอะไรให้น้องๆต่อครับ
ค่ะ ค่ะ ก็กิจกรรมต่อไปนะคะหลังจากที่สนุกสนานเฮฮากันแล้วก็เริ่มอ่าพอก็เริ่มเบาๆ
อืม
เบาๆกันก่อนด้วยการโยนบอลค่ะไม่ยากเลยเนาะโยนบอลเนี่ยแต่เราไม่มีลูกบอลให้นะคะจะต้องจินตนาการลูกบอลกันขึ้นมาเองใครลูกบอลขนาดไหนแค่ไหนก็ถือเอาไว้แล้วก็โยนรับส่งกัน
ครับ ครับ อะฮะ ครับ ครับ
รับส่ง รับส่งไม่ต้องคิดอะไรเลย ก็โยนรับโยนส่งกัน
ฮะ
ก็ไปเรื่อยๆจนกว่าให้ให้รู้สึกว่าการรับส่งกันเป็นยังไง แล้วก็ให้จินตนาการลูกบอลของของแต่ละคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
กิจกรรมโยนบอลเนี่ยก็เป็นกิจกรรมที่เน้นในเรื่องของจินตนาการ และก็พลังในการแสดง ซึ่งเน้นไปที่พลังในการรับส่ง ซึ่งกันและกันระหว่างคู่แสดง ซึ่งลูกบอลนี้พอถูกส่งไปก็เหมือนเป็นการส่งพลังไปหาเพื่อน คนที่รับก็ต้องรับด้วยพลังที่เท่าๆกัน ก็เริ่มจากการที่ส่งแบบไม่มีเสียง ต่อเนื่องมาจนถึงการส่งแบบมีเสียง เพื่อทำให้เขาเนี่ยได้ขยาย พลังในการแสดงของเขาให้เพิ่มมากขึ้น รวมถึง ทำให้เขาเนี่ยได้มีปฏิสัมพันธ์กับคู่แสดงมากขึ้นด้วย
อ๋อครับ
พอโยนไปสักพักหนึ่งรับส่งรับส่งกันได้แล้ว แล้วก็ต่อไปก็จะต่อเนื่องเลยโดยการเอ่อโยนหินบ้างปาหินใส่กันไปมาอย่างเงี้ย
ปาหินนี่คือปาหินจริงๆเลยเหรอครับ
ใช่ ปาหินในจินตนาการจริงๆ <chuckles> ก็ทุกคนก็คิดกันมาว่าหินของแต่ละคนเนี่ย
<laughs> อ๋อ
รูปร่างเป็นยังไงก่อนอะแล้วก็พอเรามีหินของเราแล้วเราก็ลองโยนดูซิว่า เอ่อ น้ำหนักมันแค่ไหน
<laughs> ฮะ
พอน้ำหนักได้แล้วแล้วก็อ่ะคู่ของเรา เราก็โยนให้คู่ของเรารับบ้างแล้วก็แบบ
ครับ โยนมาอ่ะพอผมรับเสร็จ
อา แล้วก็ดูว่าเออ
แล้วงี้ลูแล้วงี้หินมันก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนรูปทรงอะไรอย่างงี้ได้ไหมครับหรือว่า
ประมาณไหน เอ่อมันต้องเป็นรูปทรงเดิมที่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 เราส่งมาใช่
อ๋อที่คุณครูเต๋าคิดไว้
แล้วก็อย่างเงี้ยก็จะโยนกันไปโยนกันมาอย่างงี้แล้วแต่หิน
อืม ครับ ผมก็จะให้ครูกลับไป
ใช่ไม่อยากขี้เกียจถือใช่ไหมหนัก
<laughs> หนัก
วางไว้ก่อน <laughs>
ครับงี้คุณครูปาหินกับโยนบอลมันมันก็คล้ายๆกันไม่ใช่เหรอครับมันมันแตกต่างกันตรงไหนครับ
ค่ะ ก็มันก็หินกับบอลอะเนาะบบอลบางทีที่เราเคยเล่นกันมันก็จะน้ำหนักเบาๆลูกกลมๆเขาก็จะรู้กันอยู่แล้วว่าอ๋อบอลเป็นประมาณนี้ทุกคนก็จะ
ครับ
perceive เหมือนกันว่าอ๋อบอลกลมๆน้ำหนักประมาณนี้แต่ถ้าเป็นหินปุ๊บคนที่โยนไปก่อนเนี่ยก็จะต้องสร้างของตัวเองขึ้นมาแล้วมันก็จะมีรายละเอียดขึ้นมาอีกนิดหนึ่งว่าหินเป็นยังไงขรุขระไหมผิวสากไหมหรือเป็นกลมๆเกลี้ยงๆทุกอย่างก็จินตนาการมันก็มีความละเอียดซับซ้อนขึ้นมามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลังจากที่โยนกันไปโยนกันมาแล้ว
อือฮึ อืม ครับ อืม
แล้วก็ต่อไปก็จะมีเสียงแล้วคราวนี้ก็จะฝึกการ project เสียงไปในตัวด้วย
ให้มองหน้าฝั่งตรงข้ามไม่ชอบหน้ามาก
ถ้าโดนนี่หลับยาวเลยนะพี่
อืม
ไม่ตื่นแล้ว
ให้นึกถึงคนที่เราไม่ชอบแล้วปาให้สุดแรงเกิด เอาให้สุดขั้ว ฝั่งนี้รับให้ได้
You got this now.
ไป สำหรับกิจกรรมปาหินของเราใช่ไหมครับมันจะเป็นการต่อเนื่องมาจากการโยนบอลตะกี้แหละครับระหว่างที่ปาหินเนี่ย ให้เราแบบส่งเสียงไปหนึ่งเสียงที่เราคิดว่าแบบเต็มที่แล้วนะครับโดยที่เราจะได้รู้ว่าแต่ละคนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเวลาพูดหรือเวลาเปล่งเสียงออกมาเนี่ยของเราแต่ละคนได้สุดขนาดไหนแล้วตรงนี้มันจะช่วยในเรื่องของการที่เวลาเราไปเล่น live show หรือแม้แต่กระทั่งการเล่นละครเวทีที่มันจะต้องเล่นในห้องกว้างๆที่กว้างๆต่อให้คุณมีไมค์ก็แล้วแต่นะครับถ้าเกิดว่าคุณเล่นแล้วพูด ด้วยน้ำเสียงปกตินะครับบางทีคนที่อยู่ข้างหลังไกลๆเราเนี่ยเขาอาจจะไม่สามารถรับรู้ความรู้สึกที่มันแบบ มากกว่าปกติได้ยังไงบ้างอะไรเงี้ยก็เลยต้องเรียนรู้เรื่องของการโปรเจกต์เสียงด้วย
ครับผมเราพูดถึงในเรื่องของเอ่อความหมายใต้คำพูดเหรอครับคุณครูคุณครูมีกิจกรรมหรือว่าแบบฝึกหัดอะไรบ้างไหมครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ความหมายใต้คำพูดกิจกรรมอันนี้สนุกมาก แล้วก็ตอนเล่นก็เรียกเสียงฮากันมาก มีชื่อว่าใบสั่งค่ะ
ครับ
ทุกคนก็ อ่า เดิน เดิน เดินบนพื้นที่ แล้วก็ เอ่อ โค้ชเนี่ย acting coach ก็จะมีเขียนคำสั่งไว้ แล้วก็โปรยไปวาง วาง วางไว้ตามพื้นถ้าเกิดบอกให้หยิบใคร
ครับ
ทุกคนหยิบขึ้นมาอ่าน แล้วอย่าให้เพื่อนเห็นนะ ที่อ่านข้อความของตัวเองแล้วเก็บไว้
ฮะ
แล้วทำตามบรรลุความต้องการอันนั้นให้ได้ ถ้าใครทำได้แล้วตามความต้องการของตัวเองก็ออกไปนั่งข้างนอก อันนี้ตลกมากปกติวินกับซีเว่นเนี่ยเขาจะรู้ทันกัน
อะฮะ ครับ
เขาจะแบบไม่ ไม่เสียเหลี่ยมกันเท่าไหร่ เขาจะรู้กันอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนั้นพอสตีเว่นเขาจับมาได้บอกว่าให้เพื่อนคนหนึ่งออกมานอกพื้นที่ให้ได้
อ๋อครับ
เขาก็ออกไปนอกพื้นที่แล้วก็เรียกวินมาอยู่ดีวินก็เชื่อขึ้นมา
มี <laughs>
แล้วเขาก็บรรลุความต้องการของสตีเว่นอะไรเงี้ย
ก็เลยถูกต้อง
ก็เลยแบบเฮกันใหญ่เลยบอกว่าวินเสียเหลี่ยมแล้ววันนี้อะไรเงี้ย ก็แบบตลกดี
อ่า อ่ะหยุดทุกคนหยุดทุกคนหยุด
I asked him to help me.
ทำให้เพื่อนออกไปจากจอ โอเคตีเต้นพัก
สำหรับเกมใบสั่งนี้นะครับก็คือเป็นกิจกรรมที่เน้นในเรื่องของ ความหมายใต้คำพูดและพลังในการแสดง เพราะว่าเมื่อใดก็ตามที่คนเราเนี่ยมีความต้องการอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย เราก็จะต้องยิ่ง ใช้ความพยายามมากขึ้นในการได้มาซึ่งความต้องการนั้น ซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ย มันจะยิ่งเห็นความพยายามและพลังในการแสดงที่มากขึ้น เมื่ออยู่เป็นคู่ท้ายๆอ่ะเขาต้องยิ่งแบบทำทุกวิถีทางเพื่อให้เพื่อนเขาเนี่ยทำตามใบสั่งของเขาให้ได้
ครับช่วงนี้นะครับถือว่าเป็นบททบทวนในเรื่องต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพลังในการแสดง แล้วก็ความหมายใต้คำพูดนะครับ ช่วงหน้าครับจะเป็นกิจกรรมที่เข้มข้นมากขึ้นแน่นอน ติดตามชมได้ใน The Martial Warrior Act Art Class ปั้นดาวช่วงหน้าครับ
คนข้างหน้าเรา คือบุคคลที่เรา ไม่ค่อยชอบขี้หน้าสักเท่าไหร่
ไป ออกไป ออกไป ออกไป